ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งขั้นตอนการหมักเหยื่อครับ ครับหมักเหยื่อหน้างานครับวันนี้ครับ น้องไม้ครับไผ่เขียวน้องไม้ครับ ตัวแรกครับ หมดถุงเลยครับ ตัวที่สองก็ เป็นน้องไม้เหมือนกันครับ ขนมปังกล้วยครับ
สูตรไม้แตกครับ
เอาเอาเอาละเว้ย
กินแล้วกินแล้วครับเลย
เอา
มันตอดเนี้ยมันตอดเนี้ย
คนให้เข้ากันครับ ไม่มีห้ามบอลเลย มา
เอาเอาไว้ไว้ ครับ เนี่ย
ตัวที่สามเป็นลำคั่วหอมครับ ของโอเมก้าครับ
อะไรก็ได้ครับขอให้เป็นลำ
ใช้ลำ อันนี้ก็ได้ครับลำธรรมดาก็ได้ครับ จับประหลัดบอก เห็นหน้าเขาเลยวะจัง สุดจัด คนไหนมันขอกันครับ คนเหียมันขอกันนะครับ ตกใจแบบ จะกินเร็วเลย ครับ ตัวที่สี่ครับ ใส่ในเหยื่อฤดูหนาวครับ กะทิครับ ช่วงปลาสะสมไขมันครับ อันนี้เป็น หัวอาหารครับแซ่กะทิครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่หัวอาหารปลาดุกครับ คนให้มันเข้ากันครับ เติมน้ำแรงหน่อยครับ
อัดโดดขับรถก่อนเลยเลย
ไปเลยเดี๋ยวข่อยจัดการ เมื่อท่านถือข่อยมา ว่าให้มันกระตอดจังซี่แหละ คนให้มันเข้ากันครับ กาไปเหนียวพอดีครับ
โอ้ยอีกนะใช่อีกนะใช่อีกนะสวัสดีขอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยครับผม เหยื่อฤดูหนาวครับ กะทิใช้กะทิครับ
เรื่องแบบนี้
อย่างเหนียวกับเพิ่มห้ำใส่อีกครับ กะว่าปั้นได้พอดีครับ เรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมลุยครับ เรียบร้อยครับ เหยื่อเราครับมาลองดูครับ